เร็วๆ ขุ่นแท้พุ่นนะครับ เอากล้องเข้าใกล้ๆ ยังบ่ทันไปอีกเด้อครับ พอได้เบิ่งครับ ยามสิกินก็ง่ายคักเด้อครับ
โอ้ย ละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ย เพิ่นว่าบุญเหลือล้น เกิดเป็นคนนี่มันม่วน เศรษฐกิจพอเพียง มีความสุขล้วนๆ บ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวล เออ เออ เอย โอ้ย โอ้ย ลั่นนา
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาชมบ่อปลา บ่อปลาข้างบ้านครับ นี่ครับ บ่อปลาเล็กๆ บ่อปลาเล็กๆ กับบ้านสวนหลังเล็กๆ นะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่มีงบประมาณในการขุดสระ บ่ต้องพึ่งพาแมคโครครับ นี่ครับ บักจกขุดเลยนะครับ อันนี้ก็ขนาดบ่อนี่ก็ 4 คูณ 5 นะครับเด้อ 4 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับ กว้างคูณยาว ขุดลึกลงไป 1 เมตรครับ ขุดลึก 1 เมตร ระดับน้ำตอนนี้สิอยู่ประมาณ 70 เซนนะครับ พี่น้องนี่เด้อ อยู่ประมาณ 70 เซนนะครับ 60 ถึง 70 ทางผุ้นขอบจะสูง เพราะเอาดินไปทางผุ้นหลายนะครับนะ นี่ครับ น้ำก็ใส่น้ำอันบาดาลครับ เปิดเสียเลย ปล่อยปลาดุกประมาณ 500 ตัวนะครับ นี่ครับ ปล่อยลงไปนี่เด้อ เพราะว่ามันอัตราการปล่อยจริงๆ 1 ตารางเมตร ที่ดีที่สุดก็น่าสิอยู่ที่ 50 ตัวนะครับ 50 ถึง 80 นะครับ อันนี้ 20 ตารางเมตรจริงๆ จะปล่อยได้ 1,000 ตัวครับ แต่ว่าสิปล่อยไปประมาณ 500 ตัว บ่อยากให้เขาหนาแน่นเกินไปนะครับนะ นี่ครับ เลี้ยงได้ประมาณ ว่านี่ประมาณ 2 อาทิตย์ครับพี่น้องนี่ เริ่มใหญ่เติบแล้วครับ พุ้นนะครับ โตก็ซ้ำใหญ่กว่านิ้วโป้งมือแล้วครับ ให้อาหารมื้อละสองเทื่อนะครับนี่ อาหารวันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับ เหตุผลก็คือ เขายังน้อยอยู่ครับ เราก็ต้องขุนเขา ขุนเขานิดนึงครับ ช่วงแรกๆ นี่ครับ ให้มื้อละสองเทื่อ เป็นอาหารกบนะครับ พี่น้องนะ อาหารกบ เหตุผลที่เลือกอาหารกบก็คือมันจะมีโปรตีนสูงกว่าครับ โปรตีน 37% นะครับ ในขณะที่อาหารปลาจะมีโปรตีนแค่ 25% ครับ ห่างกันอยู่ 12% นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเขาน้อยๆ เฮาก็ให้เขากินอาหารกบครับ ให้ได้รับโปรตีนหลายๆ เลย เพื่อที่จะนำโปรตีนไปสร้างกล้ามเนื้อ สร้างเนื้อ สร้างอิหยังเขานะครับ โครงสร้างร่างกายต่างๆ สิได้ใหญ่ไวๆ นะครับ หลังจากเขาใหญ่ไปสมควรที่จะกินอาหารเม็ดใหญ่ได้ครับ เฮาก็จั่งเปลี่ยนมาให้อาหารเม็ดใหญ่หรือเป็นอาหารปลาดุกก็ได้นะครับเด้อ สิส่ำเบิ่งขนาดเอาครับพี่น้อง ก็สิประมาณส่ำนิ้วโปรตีนนะครับเด้อ สิบอกว่าจักเดือนนั่นโน่นนี่ อาทิตย์นั่นโน่นนี่เดือนก็ เผื่อบางคนเลี้ยง 2 เดือนก็ตัวยังน้อยๆ ก็ยังมีอยู่เลยครับ มันก็องค์ประกอบหลายอย่าง บางเทื่ออาหารบ่ถึงนะครับ ถ้าสิบอกว่าเลี้ยงไป 2 เดือนก็เปลี่ยนเป็นอาหารใหญ่มันก็สิ <laughs> บางคนก็เลี้ยงดี บางคนก็เลี้ยงบ่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เบิ่งที่ขนาดเอาครับนี่ครับ ในช่วงแรกๆ ก็ซื้ออาหารกบมาให้ครับ สำหรับบ่าวนิวนะครับเด้อ ท่านอื่นเพิ่นก็อาจสิแนะนำจั่งใดก็บ่รู้คือกันครับ ก็ลองไปหาข้อมูลหลายๆ หลายๆ ช่อง หลายๆ อาจารย์เบิ่งครับ บ้านหลังน้อยครับ แดดมันส่องทางพุ้นก็เลยมืดๆ จักหน่อยนะครับ ใส่บักจกขุดเอาครับ บ่ต้องท่ารถแมคโคร พอได้ยินพี่น้องหลายคนว่าบ่มีอันงบ อยากเลี้ยงปลาแต่ว่าบ่มีสา <laughs> สิจกสาก็บ่มีเงินจ้างแมคโครว่าซั่นนะครับ <laughs> ต่อไปก็อย่ามีข้ออ้างนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ อันนี้มะกอก มะกอกฝรั่งครับ มะกอกฝรั่ง หน่วยใหญ่เติบแล้ว กินส้มได้แล้วครับ อันนี้ก็ม่อนครับ นี่ม่อน กำลังโน้มกิ่งไว้เฮ็ดเป็นซุ้มครับ พุ้นเครือหมาน้อยนะครับ พี่น้อง อยู่เทิงเสา ต้นจาน อันนี้อยู่นำขี้ดินนี่ก็ไอ้ผักชีลาวครับ ผักชีลาวนะครับ ทางนั้นก็สิมีบักฮุ่ง มีปลูกกล้วยไว้ครับ บักแข้ง บักเขือ ผักขะแยงอยู่แจพุ้นครับ ผักขะแยงนะครับ ตามริมรั้วก็สิมีผักตำลึงครับ ผักตำลึง ผักไส้นั่น ผักเม็กครับ ยอดสีแดงๆ นะครับเด้อ พุ้นครับ ทางนั้นก็ต้นบักหมี่ อันนั้นผักผงชูรสนะครับ ตรงกลางก็สิเป็นกระเจียวครับพี่น้องนะครับ ข้างผักผงชูรสก็สิเป็นอันผักขาครับ ผักขานะครับ มีต้นเชอร์รี่ ต้น ต้นเสี้ยนถ่อครับนะ อยู่หน้าต้นกล้วยครับ หน้าต้นกล้วยเป็นต้นเสี้ยนถ่อนะครับ ข้างหลังนั่นก็เป็นต้นกล้วยน้ำว้ากับไผ่ครับ ไผ่เลี้ยงนะครับนะ นะครับ หันมาทางนี้ก็เป็นซุ้มบักบวบ บวบก็สิปลูกบวบเหลี่ยมกับบวบหอม ใส่นำกันครับ แล้วก็สิมีถั่ว ถั่วฝักยาวพันธุ์พระราชทานจากพระเทพ ที่บ่าวนิวเคยแจกพี่น้องไปอยู่ที่เพจเฟซบุ๊กเพจเกษตรอิสาน ยุคใหม่นะครับ แจกไปให้หลายท่านนะครับ เป็นร้อยๆ ท่านพุ้นนะครับเด้อ ท่านก็เอาไปปลูกครับ แจกฟรี แต่ว่าช่วงนี้หมด บ่ได้มีแจกเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดพันธุ์ใหม่ เดี๋ยวจะแจกใหม่ครับพี่น้อง แจกฟรี นี่ผักติ้วครับ เพิ่นกะนี่ครับ ลอยไปลอยมาครับ เฮาก็อย่าไปเลี้ยงให้เพิ่นหนาแน่นจนเกินไปนะครับ ให้อยู่แบบมีความสุขครับ อยู่แบบมีความสุขเด้อ นี่ก็เลี้ยงแค่เอาประมาณ 500 โตครับนี่ครับ ไก่ครับ พื้นที่เอาเจาะหนึ่งนะครับ นี่พี่น้องนี่ สิประมาณเคิ่งงานละครับนี่ครับ จากหลังบ้านมานี่ครับนี่ครับ เคิ่งงานปลูกหยังได้หลายอย่างครับ โหระพาในนี้มีหมดครับนะ โหระพากะเพรานะครับ มีผักปังครับ สำหรับการจัดบ่อ ผ้ายางบ่ต้องปูนะครับเด้อ บ่ต้องปู ผ้ายางบ่ต้องปู ก่อนหน้านั้นไอ้บ่าวนิวจะขุดเป็นบ่อน้อยๆ ครับ หม่องนี้นี่ เคยปูผ้ายางแล้วครับนี่ ขุดเป็นบ่อน้อยๆ สองบ่อลึกประมาณ 50 เซน แล้วก็ปูผ้ายางไว้ บัดตานี้มันอาจสิมีปูครับ ก็ปูลงไปนะครับ แล้วก็มีหมานะครับ เพราะเลี้ยงอยู่บ้านเลี้ยงหมาหลาย มาเล่น เฮ็ดให้ผ้ายางขาด น้ำมันก็ซึมลงครับ ซึมลง ก็เลยตัดปัญหาเซาปูผ้ายางครับ เซาปูผ้ายางน้ำคืออยู่นะครับ เฮาเปิดใส่จนกว่ามันสิอยู่พุ้นล่ะครับพี่น้องนะครับ อาจสิ 3 มื้อ 4 มื้อเติมไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็ช่วงนี้มันดีตรงที่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ เป็นหน้าฝน ฝนตกดุนะครับ น้ำมันก็สิซอยนะครับ ก็สิเฮ็ดให้น้ำอยู่เร็วนะครับ เวลามัน เฮาอาจจะบ่ได้เติมทุกมื้อครับนี่ครับ ช่วงฝนตกก็ฟ้าวขุด อีกอย่างหนึ่งก็ขุดง่ายครับ ดินก็นุ่ม ดินบ่แก่นคือหน้าแล้งครับ ใส่อันผักบุ้งนี่มาเองนะครับ มาเอง ผักบุ้งก็เจาะกุหลาบไว้ให้เพิ่นส้นครับ ตรงนี้ก็จะเติมน้ำอยู่นะครับ พี่น้องเด้อ ยังเติมน้ำอยู่ครับ 2-3 มื้อ 3 มื้อเติมเทื่อหนึ่งนะครับ เบิ่งระดับน้ำครับ ระดับน้ำลดลงจักหน่อยเฮาก็เติมครับ เพราะว่าบางมื้อ มื้อที่แดดฮ้อนๆ อีหลี นะครับ กะย้านเพิ่นตายก็เลยเติมน้ำครับ แต่เพิ่นก็อยู่ได้ บ่มีตายจักโตครับ ไก่เพิ่น ไก่หลายแฮงครับ นี่เป็นปลาน้อยนะครับเนาะ ปลาน้อย มีปลา มีรุ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง สรุปคือไผบ่มีเงินจ้างแมคโคร เอาบักจกขุดเอาครับ จบนะครับ บ่มีเงินซื้อผ้ายาง ปูบ่อ ก็บ่ต้องปูครับ <laughs> ง่ายดี อย่าไปเฮ็ดชีวิตให้มันยุ่งยากนะครับเด้อ นี่สวนโซนนี่ครับพี่น้อง ข้างล่างพุ้นสิเป็นกล้วย กล้วยป่า บักสีดา ป่าไผ่ลงไปพุ้นครับ เป็นนาข้าว พื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่นะครับ พื้นที่ 5 ไร่ ครับ เลี้ยงหมา ผักขามีแต่ยอดงามๆ ครับผมครับ หมาน้อย ตัวหนึ่งซื้อมา ตัวหนึ่งเก็บข้างทาง <laughs> เลือดตนเพิ่น <laughs> ไก่ก็นำดีขนาดนี้ครับนี่ มีทั้งไก่บ้านไก่ดำครับ ไก่บ้านไก่ดำภูพาน เดี๋ยวไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับพี่น้อง บ่อข้างบ้านเนาะครับเนาะ บ่อข้างบ้านผสมผสาน มีทั้งกบ ทั้งกุ้ง มีหอยครับ หอยหลากหลายชนิดเอามาปล่อยไว้นะครับ ซึ่งเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งละเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งสั้นๆ กันนี่ครับ ตรงนี้ยังมีอนุบาลปลานิลอยู่ครับนะ ปลานิลกับกุ้ง นี่กบเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นขึ้นมาครับ กบอบอบครับ ปล่อยไว้จั่งซี้เลยครับ บ่ได้ขังนะครับนี่ครับ ให้อยู่แบบอิสระเสรี <laughs> เลี้ยงไว้ซื่อบ่ได้กิน <laughs> บ่กล้ากินครับ นี่ครับ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้เบิ่ง ไปลงน้ำแม่ เร็วๆ ขุ่นแท้พุ้นนะครับ เอากล้องเข้าใกล้ๆ ยังบ่ทันไปอีกเด้อครับนี่ <laughs> กบกับขุ่น ปลากับขุ่น <laughs> เดี๋ยวมาชมปลาครับ ปลาดุก ตัวนี้รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ พี่น้องนี่ครับ เลี้ยงไว้ในสระ อาจสิใหญ่เพราะว่ามันมีความเป็นธรรมชาติครับ มีอัน พอได้เบิ่งครับ ยามสิกินก็ง่ายคักเด้อครับ ครับ สวิงสวนเอาเลยครับ <laughs> สวนเอาเลยครับ อยากกินตัวไหนก็สวนเอา พุ้นนะครับ อันนี้ก็สิประมาณ 500 โตคือกันนะครับเด้อ คลิปนั้นเว้าผิดว่าอันซื้อมาตัวละ 80 ตังค์ บ่แม่นนะครับเด้อ จำผิด เพราะว่าซื้อหลายอย่างครับ จักซื้อปลาหยังแหน่ ซื้อหลายรอบพร้อมครับ ซื้อมาเรื่อยๆ ครับ เป็นไงพี่น้อง แจ๋วบ่ บักหอยก็มีครับ อยู่แถวๆ นี้นะครับ ตัวนี้ให้อาหารมื้อละเทื่อครับ อาหารมื้อละเทื่อนี่ บ่ได้เร่งแล้วครับ ก็จะให้เพิ่นได้ตอนเช้านะครับ พี่น้อง เพิ่นก็สิหากินไปนั่นแหละครับ นำธรรมชาตินำพุ้นนะครับ มักบืนแฮง กลางคืนก็จะลอยจั่งซี้ล่ะครับนี่ ลองแองแลง ตอนเช้าก็สิมานั่งกินกาแฟอยู่นี่ครับ นั่งกินกาแฟแลปลานะครับ เบิ่งปลาในสาเจ้าของ เพลินดีครับ พุ้นนะ คุ้นแฮงครับ แล้วนี่กินอาหารใหญ่เลยนะครับเด้อ กินอาหารปลาดุก ตอนน้อยๆ ก็ให้เพิ่นกินอาหารกบคือกันครับ โตใหญ่แล้วนะครับ บางโตก็ส่ำแขนก็มีครับนี่ ประมาณ 2 เดือนเองนะครับ นี่เด้อ 2 เดือนได้กินแล้วครับ มีอยู่มีกินนะครับ อันนี้ก็สิเป็นไข่หอย นี่ไข่หอยปังครับ ร่องรอย มื้อเช้าลูกชายบ่าวนอตเก็บไปสี่ฮังครับ เก็บไปฟักหม่องอื่น เพราะว่าย้านเขาเหี่ยลงนี่เดี๋ยวปลาสิกินครับ เกิดว่ามาฟักอยู่นี่มันเป็นโตน้อยๆ ปลาดุกก็สิกิน ก็เลยย้ายไปฟักหม่องอื่นนี่ครับ ก็มัก เพิ่นมักจะมาอยู่นำฝั่งนะครับ พี่น้องพุ้นนะ หลายแฮงครับ สิกินก็ง่ายครับนี่ครับ ผู้ใดมีสาแนวนี้ก็อย่าไปปล่อยแบบว่าให้บ่เกิดประโยชน์เด้อครับเด้อ รกร้างว่างเปล่านะครับ ถ้ากินแต่ปลาธรรมชาติ ถ้าแต่ปลาธรรมชาติไปลง มันซุมื้อมันบ่มีปลาธรรมชาติไปลงแล้วครับ มันสิดับแนวแล้วนะครับ เพราะว่ายามหาก็หากันคักครับ หากินบ่พอหาขายพร้อมนะครับ แล้วบางเทื่อมันก็อาจสิถืกยาฆ่าหญ้า สารเคมีไหลลงห้วยหนองคลองบึง มันก็เฮ็ดให้ระบบนิเวศมันเสียหายครับ ปลามันก็ตาย หอยกุ้ง หอยปูปลาหมู่นี้ครับ มันสิมาแต่ไสให้เฮากิน เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเลี้ยงนะครับเด้อ หอยหลายแฮงครับ ลูกหอยเต็มเลยครับ อันนั้นอนุบาลไว้อีกรุ่นหนึ่ง อ่ะ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ครับ ประมาณนี้เด้อ กบครับ กบอบอบ มานะ นั่งเบิ่งก็เพลินดีนะครับเด้อ เอา ไผอยากเลี้ยงก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา บ่ยากหรอกครับพี่น้อง บ่ยาก บ่ยาก ภาษาปล่อยลงน้ำก็เอาอาหารให้กิน สำหรับเขาก็ใหญ่เองโดยอัตโนมัตินะครับเด้อ นี่ ถ้ามีบาดมีแผลก็เอาอันของฝาดลงนะครับ เพิ่นว่า มีเอื้อย เราเคยบอกเอื้อยหมอลำ สิบืนขึ้นมาหยังล่ะนี่ ว่านะครับ สิบืนขึ้นฝั่ง ลอยลายลอยลายอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ไปเฮ็ดเอาครับ ไปเฮ็ดเอา ศาสตร์พระราชา นำพาความมั่งคั่งยั่งยืน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ